สาปัญหาเจ้าก่อของยุ่งยากเจ้าตัวก่อเหตุอยู่ไม่หยุดไม่ยั้งทั้งกลางวันกลางคืนดุนดุนั้งนอนเลื่นเสียจะหลับสนิทไปเท่านั้นคืออะไรถ้าไม่ใช่ใจดวงเดียวนีเท่านั้นโลกใจใหญ่มากน้อย เป็นเรื่องของใจไปให้ความหมายมีใจดวงเดียวเท่านั้นเป็นผู้ไปะให้ความหมายในสิ่งต่งตางๆวาโลกกว้างโลกแคบสิ่งนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี้ไปให้ความหมายพอแล้วก็เอาความหมายนั้นมายุ่งกวนตัวเองเนี่ยเรียกว่าเจ้าปัญหามันอยู่ที่ใจ การที่จะแก้ปัญหาภายในใจของตนให้สิ้นสุดไปหน้านี่เป็นสิ่งที่ยากถึงกับบางคนถอยหลังอยู่เลยเป็นวมายากความถอยหลังไปโดยที่เห็นว่ายากนั้นก็คงจะเข้าใจว่าหาที่ง่ายที่ง่ายก็เป็นเรื่องความชอบใจของเจ้าของเสีย ซึ่งไม่ต่อนตามเหตุตามผลมันก็เป็นไปไม่ได้อีกเขยิ่งเป็นการเพิ่มสิ่งที่เราไม่พริปราทถนาเข้าในหัวใจอีกนะผู้เป็นศาสดาที่แนะนำธรรมะมาสอนโลกเพื่อแก้ปัญหาภายในจิตใจจึงต้องเป็นผู้เฉียวฉลาด มากผิดธรรมดา,าสามัญชนทันท่วไปถ้าเช่นนั้นก็ไม่สามารถที่จะสั่งสอนสาตว์โลกให้เข้าเออข้าใจพอพอแก้ไข,ขจขนได้เนี้ยพระองค์เองคือพระพุทธเจ้าหากไม่มีความเฉลียวฉลาดสามารถสนเต็นภูมิซึ่งควรจะแก้ปัญหาภา,ายในประทศไทยของพระองค์ได้แล้วก็ไม่ปรากฏเป็นนามส,สดาาข,ขึ้นมาให้เราทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาเลยนะ การทุ่มเทกำลังเพื่อความดีมีพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างในคำว่าพุทธังฉันนระฌานิจงเป็นสิ่งที่ถึงใจอย่างยิ่งทั้งด้านปฏิปทาคือการํำเนินของพระองค์ไม่มีที่ตรงไหนว่าเป็นที่หน้าตนิตรจีเทียนว่าพระองค์ทรงท้อถอยผ่อนกำลังมีความเสียดข้านอ,อ่อนแอไม่มี ถึงการเสียสละก็ไม่มีใครจะเท่าในแล้วเทียมเท่าได้แล้วในโลกนี้เสียสละให้จนทุกสิ่งทุกอย่างแม้ที่สุดในพระกายก็ยังต้องเสียสละใครมาต้องการอะไรให้ทั้งนั้นสิ่งน,นี้เป็นของง่ายเมื่อ,อไหร่ที่คนทั้งหลายจะทำกันได้ ควรจะพูดได้ว่าไม่มีผู้จะทำได้อย่างพระองค์นี่ก็เป็นคติตัวอย่างอันสำคัญให้เราได้พิจารณาเพื่อืืนภายในจิตใจของเราสิ่งที่เราต้องฝื้นนั้นคือสิ่งที่ไม่ถึงปรารถนาตามหลักธรรมแต่เป็นสิ่งที่ปรารถนาของจิตเพราะไม่รู้ เหมือนอย่างคนโงน่คนฉลาดจะหลอกลวงต้มถึงวิธีนะวิธีใ,ธใไดได้ทั้งนั้นเพราะไม่ทราบคนมืบายของเขาคนฉลาดต้มถึงคนโงน่ถึงต้มได้ายการทําสอนคนโงน่สอนได้ง่ายคนฉลาดมีอบายกว่านี่เราเที่ยวกับอะไรเราเที่ยวกับกิเลสที่มีความแหลมคมมีความเฉลียวฉลาดกว่าเรา คิดในแง่ใดก็มีแต่เรื่องกลมายาของกิเลสทั้งนั้นหากไั่นําธรรมะเข้าไปเทียบเทียงกันแล้วเราจะไม่ทราบว่ากิเลสคืออะไรเลยแต่การ,เ,ราเป็นเราจะทั้งหมดกระดิดตัวออกอาการใดก็ร้อนแยกตั้งแต่เป็นเรื่องความสั่งงานสั่งการของกิเลสเลยเสียสิ้นโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเขาสั่งงานเรานี่ทการที่จะทราบว่าสิ่งหล่านี้เป็นข้าศึก มีใครบ้างทราบมาก่อนมั่นไม่มีใครก็มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงทราบว่าสิ่งนี้เป็นข้าศึกแล้วเป็นความจริงตามที่ทรงเข้าใจด้วยเมื่อแก้สิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่ภายในพระไทยเป็นหมดสิ้นไปแล้วก็เป็นผู้หมดโทษหมดภัยไม่มีข้าศึกใดๆที่แฝงอยู่ในพระไทยของพระองค์ทีนีป้ประกาศพระองค์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วแล้วพ้นจาก เครื่องผูกมัดทั้งหลายนั้นนำธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นทั้งด้านปฏิบัติและผลที่พึงได้รับนั้นออกมาประกาศสอนโลกบรรดาสัตวทั้งหลายได้ยินได้ฟังมีมีผู้ใดที่จะมีความขนลาแหลมคมถึงกับรู้สิ่งที่เป็นข้าศึกอันลึกลับอยู่ภายในใจิตใจของตนซึ่งถือว่าเป็นตนมากี่กับอยู่กันแล้วนอกจากพระพุทธเจ้าพาัานั้ แม้ท่านนำอุบาสมาสั่งสอนพวกเราอยู่เช่นนี้ก็ไม่พ้นที่เราจะล้วมตัวเข้าไปอยู่ในมือมือของกิเลสซึ่งเคยเชื่อมสอนออกมนานาเลอแคปเดียวเท่านั้นมันก็เอาไปเป็นหมอยกลางบ้านกลางเรือนมันแล้วเี่ถ้าเผลอจะทำกิเลสก็คว้าถ้าตั้งมั่นอยู่ในธรรมกิเลสก็จะต้องมองดูอยู่เช่นนั้นเพราะมันอยู่ในฉากเดียวกัน คือยูย่ในจิตดวงเดียวกันเพราฝ่ายหนึ่งเผอฝ่ายหนึ่งก็ช่วยโอกาสถาว่าเผอคืออะไรความขาดสติความขาดการใกล้เคียนความขาดเหตุขาดผลที่จะเล็งไปในทางที่ถูกต้องลืมไปเสียแล้วทําตามความความชอบใจของตนนั่น,น,นแหละเป็นโอกาสทั้งเดรยที่เขาแทรกแล้วโดยเราไม่รู้สึกตัว เป็นการยากถ้าเราจะคิดในทางยากถ้าจะไปคิดท,ทางการกระทากว่าจะได้ผลอย่างนั้นอย่างนั้นต้องเป็นความยากความลำบากนี่ก็เป็นอุบายของทิเลสดที่ไม่อยากให้เราทาเช่นนั้นแล้วเราก็ค้อยตามมันเสียไม่กล้าจะทําไปให้จนม็มมจดเหนื่อยกลัวจะลำบากลําบนกลัวอะไรต่ออะไรกลัวไปหมดเรื่องทิเลียดหลอกให้กลัวกลัวไปหมดทําคือความปีนสอนไม่ไม่ค่อยเชื่อ กิเลสสอนลราเชื่อไงไา่เพราะอะไรเพราะในใจของเราม,มีแต่กิเลสทั้งนั้นทำแทรกเข้าไม่ได้นูน่นตอนที่เราพอทราบกันได้บ้างแล้วถ้าถึงจะทราบได้ว่าฝ่ายนี้เป็นฝ่ายธรรมฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายกิเลสเมื่อทราบว่าต่างอันเป็นต่างฝ่ายกันแล้วมันก็มีการต่อสู้กันมีการแย่แยก่กัน เพราะไม่ถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราสียถ่ายดียวเรายังมีอยู่อีกอันหนึ่งสติปัญญากับเป็นเครืงช่วยอีกด้านฝ่ายกิเลสก็เป็นเครื่องย่ำยีอีกด้านอที่นี่แยกกินชัยชนะกันใครมีสติปัญญามีสัทธาความเพียรมีความมุสาพยายามมา,มากคนนั้นก่อนจะคว้าเอาชัยชนะหาได้นำใจที่บริสุทธิ์นั้นมาครอง ใครหลงกลุบาของกิเลสก็ต้องจมไปตลอดกับตลอดกันไม่มีวันที่จะอิ่มพอในการจมไปด้วยอำน,นาจของกิเลสนั้นหลกพุ่งมุ่งต่อผลอันเป็นที่พอใจตนแล้วเรื่องความลยากความลำบากจึงนม่ถือว่าเป็นอุปสรรคก้าวเดินไปตรงนั้นเป็นก็ยอมเป็นตายก็ยอมตาย เรื่องเกิดเรื่องตายในเหยียบย่ํากันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนั่งทับนอนทับกันอยู่จะกลัวไปไหนความตายมันอยู่กับตัวความทุกข์ความลำบากถึงจะไม่ทําอะไรมันก็มีอยู่ภายในตัวของเราอยู่แล้วแล้วกลัวกันไปที่ไหนจะทําอะไรเพื่อผลประโยชน์กลัวจะเจ็บจะปวดจะลำบากลาบนเป็นทุกข์เป็นอยากอะไรพัวไปอะไรเนี่ยส่วนคนกลัวนั้นเป็นอุปสรรคอีกขวางทางดาเนินเพื่อความราบรื่นดีงามเพื่อผลประโยชน์ อันเป็นหวังของตนเท่านั้นไม่มีไม่มีอย่างอื่นไม่เป็นอย่างอื่นแล้วก็ทราบแล้วว่าความกลัวประเภทนี้เป็นใครต่อเราเมื่อทราบว่าความกลัวนี้เป็นใครต่อเราความกล้าหาญเป็นคุณก็เข้าใจคิดติดแน่กับความกล้าหาญสู้กบมังซึ่งมีอยู่ภายในใจดวงเดียวกันค่าผ่านค้นกระไดโดยลงหลังนะพระพุทธเจ้าของเราไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์พยายาม ผิดพยายามค้นด้วยกสิบปัญญาของพระองค์หลายด้านหลายทางกว่าจะมาถูกทางได้คือนาปานาติตรงกำหนดลมหายใจเข้าออกและทรงคิดย้อนหลังถึงข่าวที่จะแยกนาฝานได้ทรงบำเพ็ญนาปาณาตินั้นนำการบำเพ็ญข่าวในสมขยายานั้นมาปฏิบัติในปัจจุบันขณะที่ ทรงทำภาวนาอยู่ใต้ล้มโผนะเป็นได้หลักนั่นเป็นท่ยฐิอนาปานสติละเอียดลงเพียงไรจิตใจก็ย่อมมีความละเอียดมีความป่องใสการคิดค้นด้วยสติปัญญาก็มีทางที่จะคิดค้นได้ในคืนวันนั้นระากายก็จะพูดว่าผปองใสก็ปองใสระากายก็อ่อนเพียเต็มที่เพราะอดภรกยาหารมาทั้งสี่สิบเก้าวัน นาสวยในวันนั้นถ้ากายทุกส่วนก็ต้องเบาอยู่เหมาะสมที่สุดเพราะไม่ทับผมจิตใจแล้วทรงบำเพ็ญถูกทางกำหนดอนาภานสติฮือลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งมีความละเอียดลงไปโดยลำดับล,ลำหน่จิตที่ควรแจปัญญาเพราะอำนาจของความสงบนั้นเป็นเครื่องสนับสนุนก็ทรงค้นปฏิจจสมุปบาท อวิชชาปัจจยาสร้างขาราสร้างขาราปัดยาบิญญาณแยกแยกกันไปที่ท่านอธิบายอวิชชาปัจจยาสร้างขารานี้หมายถึงท่านผู้ที่รู้ผู้ที่เห็นเรื่องอวิชชาแล้วท่านพูดเรื่องราวของอวิชชาหากว่าเราจะไปเลียบเรียงเรื่องอวิชชาปัจจยาสร้างขาราเรียบเรียงจนกระทั่งวันตายก็ไม่เห็นเรื่องอวิชชาเลยนั้นท่านรู้แล้วท่านก็ไปเรียบเรียง ท่านผู้รู้เรื่องอวิชชาผ่านพ้นอวิชชาไปแล้วพอแยกขึ้นท่านท่านเข้าใจเราจะอา่านพระพราเรียนก็ต้องลายประจํา,ายังวิชามากี่ตู้กี่กำมปีก็ตามเป็นเรื่องการส่งเสริมอวิชชาทั้งนั้นหาที่แก,ก้ที่ไขไม่ได้อวิชาอ,อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร็นสังขารัเป็นปัจจัยเลื่อยไปมันเป็นปัจจัยเ,เ,เ,เป็นเครื่องหนุกนกนันหนุนกันมันหนุนไปจากไหนเนี่ย เราจะเป็นับกิ่งก้านสาขาดอกใบของต้นไม้ต้นหนึ่งนับวันย่างค่ำมันก็ไม่ได้เพียงห้ากิ่งแหละแลวต้นไม้ต้นหนึ่งนี่กี่กิ่งกี่ผนังแล้วมีกี่กี่ใบกิ่เล็กกี่น,น้อยแตกแยกกันไปมันทราบว่ากี่และกี่น้อยกี่ผนังแล้วนับวันย่างค่ำมันก็ได้เพียงกิ่งเดียวเท่านั้นก็ยังไม่พอค่ำไปเสียวันหลังกันับใหม่หลงกันอยู่เรื่อยนับกิ่งไม้ต้นเดียวนั้นจนกระทั่งวันตายก็ไม่ได้เลื่อมได้าวอะไร นี่แหละที่เราไปเลียงอวิชัยเป็นแบบนี้เองผู้ที่จะเข้าใจเอาเหตุเอาผลจากต้นไม้เราต้องการต้นไม้ตัวนี้ต้องการมาทําอะไรถ้าต้องการจะต้นไม้ต้นนี้มาทําบ้านทาเรือนก็โค่นลงไปแล้วจะถอนออกหมดทั้งล่างแล้วก็ขุดคน้นรากแก,ลกวลาขวาดอาดเข้ามาเข,ข้ามาเข้ามาจนกระทั่งมันมีรากอะไรเหลือลต้นไม้ัวนั่นจะทนได้อย่างไง มันก็ล้อมะเนละนาตลงทานั้นเองแล้วกิ่งก้านสาขาดอกใบมีจำนวนมั่งร้อยทไลายมันก็ยุบยอดและตายไปด้วยกันหมดเมื่อลําต้นมันตายแล้วไม่มีที่สืบต่อนี่ที่ว่าอาวิชาปัญญาสร้างขาา้าราอวิชาปัญญาก็หมายถึงต้นไม้นั่นเองที่เต็มไปด้วยหลักแก่หลักก้อยกิ่งก้านสาขาก็แตกออกไปอวิชาปัญญาสร้างข้าราสร้างข้าราปัญญาวิญญาณเงาปยัน่อยไปไม่มีที่สุดต่ด คือมีรา้แต่งลัขกอนมีต้นมีลำแล้วก็มีกิ่งมีก้านมีดอกมีใบคุยง่ายว่างั้นแหละมันอาศัยอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงไปจากลำต้นส่งไปทุกกิ่งทุกแขนงมันก็ทรงตัวของมันอยู่ได้เนี่ยที่เวลาทําลายก็ทําลายอย่างที่ว่านี่พอต้นมันขาดจากความสืบต่อแล้วมันจะสืบต่อไปได้ยังไงมันตายหมดกิ่งก้านสาขาดอกบานลายหมดอวิชชาสเดวาเชสคดิดาคานโยธาเล่ยโมวิชาดับ สังขารก็ดับอันั้นก็ดับก็ดับเรื่อยเลยนี่ท่านพูดถึงว่าอวิชชาซึ่งเป็นตัวสมุทัยเป็นกิเลสอันสําคัญนั้นดับสังขารซึ่งเป็นอวิชชาเป็นเครื่องหนุนให้เป็นกิเลสมันก็ดับวิญญาณที่เป็นพาให้เป็นกิเลสมันก็ดับแล้วอะไรๆที่พาให้เป็นกิเลสมันดับไปตามๆกันหมดเพราะนี้เป็นเครื่องมือของวิชาทั้งนั้นไม่ใช่อวิชชาแต่เป็นเครื่องมือของมันออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางเลี้ยงทางกายนี้จะทางเดินของอวิชชา สังคาราปรยาบิญญาณเหล่านี้เป็นต้นมันก็เป็นเครื่องหมุนเอาวิชาอวิชาบังคับบัญชาให้ทําให้คิดให้ปรุงให้ขาดให้หมายให้สําคัญในสิ่งต่างๆท่านถ้าบอ,อกไปจากอาวิชาเมื่อคน้นเข้าไปถึงตัวอวิชาแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็มีปัญหาใหไรอวิชาดาบสังขารจะมีไปไหนสัง้งขานนอกจากสังขาลนล้วนๆนั้นสังขานรประหญ์ไม่มีอะไรเป็นเครื่องบ,งบ,บงังคับบัญชาสังขาน เราทั้งหลายที่มีวิชานรวนแงตั้งแต่ทั้งขานเป็นกิเลสนะ่ยวิชามันก็เป็นกิเลสเพราะอวิชชาพาให้เป็นทัน้เป็นได้อย่างไงก็ลูกน้องของวิชานตรงฆ่ากันลงตรงนี้ตัดสนลนตรงนี้การพิจารณาอวิชชาบางที่อเคยอธิบายมาแล้วหลักเจาหลักขอ่อยจะยังไงว่ากันมาเรื่อยๆมันจะติดในอะไรไปสาคัญมันหมายอะไรขี่พาดูทั้งสิ่งน,นั้นแล้วก็ย้อนมาดูตัวผู้ไปสําคัญมันหมายไปคิดไปกลุ่มไปแต่งไปว่าดีว่าชั่ว ย้อนขอมาจนกระทั่งเห็นความจริงว่าตัวนี้เป็นตัวสําคัญเป็นตัวที่โดนควนกระวายเป็นตัวประยึดไปถือเพราะความไม่เข้าใจที่พาดูมันเข้าใจทั้งข้างนอกเข้าใจทั้งข้างใน,งน,งน,นมันก็ปล่อยมันไปเองมีการแก้ไขาวิชาทั้งแก่งลังนะอุบายวิธีต่างๆกรรมฐา,านตั้งแต่มาปานาติไปเป็นต้นโดยลำดับบนี่เป็นขั้นเรื่องริ่มแรีที่จะระงับดับอวิชาคือกิเหลสทั้งหลายที่ดีภายในจิตใจทั้งส่วนมากน้อยทั้งนั้น การปฏิบัติเราจะไปคาดเป้าหมายนั้นผิดเอาจิตเฉพาะเฉพาะมันหากเตือนถึงกันหมดการพิจารณาชันนี้ทำนานในทางไรพิจารณาตามความตามความเหมาะสมหรือตามความถนัดของตนเองจิตใจเมื่อถนัดทาถูกต้องตามปริยาสัยด้วยถูกต้องกาหลักทําด้วยแล้วก็ย่อมมีความสงบลงได้ใจจะพุ่งเสือผนไปพุ่งเสือผไปเทียนไรก็ตามเมื่อได้รับ ทำที่ถูกต้องและมีการบังคับบัญชากันไว้ด,ด้วยดีก็เข้าสู่ความสงบได้ในกํามเลือกสืบสารต่อไปนี่นี่เราก็เห็นผลแล้วเนี่ยวิชาสงบตัวโบาณสติปัญญาจะพิจารณาเพื่อพิจาคณาดูสิ่งที่จิตใจมีความคาดความหมายมีความดีความถืออันดับแรกก็คือสกรนักนารของเราเนี่ยกรกฎกเวทนาสัญญาสังขาวมญญาน,นี้อันดับต่อไปก็สิ่งภายนอกคือรูปเสียงคือเครื่อ,องสัมผัสต่างๆ เมื่อมันมีสิ่งมีกานเมื่อมันมีนากแกละขอยมีตัวสาคัญอยู่ภายในจิตใจนี้มันก็ระบาดไปหมดนี่ไงจึงให้พิจารณาการพิจารณาภายนอกก็าตามพิจารณาภายในยก็าตามถ้าพิจารณาเพื่อแก้ความสงสัยเป็นมรรครกข้างนั้นคือทางดาเนินก็อถอดถอนกิเลสเป็นสังสอน่ะไปอยู่ปา่าช้าแต่ยังไงถึงจะไปอยู่ปา่าช้าไปเที่ยวปา่าช้าไปเยี่ยมปา่าช้าพราะเราไปเห็นป่าช้าภายในตัวของเราต้องไปดูทีนั่นก่อน เห็นที่นั่นแล้วก็มาเทียบเคียงกับเรื่องของเราพอเราเข้าใจเรื่องป่าชานี้แล้วเรื่องป่าชาภายนอกมันก็ปล่อยของมันเองแล้วก็มาดูป่าชาภายในเมื่อเห็นชาดเข้าใจชาตนในป่าชาภายในคือสร้างการเดินที่เต็มไปด้วยความเกิดแจ่เจ็บใจอย่างนี้แล้วมันก็ปล่อยมันอีกเนี่ยมันจะไปไหนเมื่อมันรู้แล้วมันก็ปล่อยเท่านั้นแหะมันไม่รู้มันจึงยึดถึงถือเราจะบังคับให้มันถอนเท่าไหร่มันก็ถอนไม่ได้เมื่อมันยังไม่เข้าใจ ท่าน,น,นต้องมีปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์ที่นี้พิจารณาจนเป็นที่เข้าใจแล้วก็ปล่อยไปได้ไปดเป็ลำหนักัสมอการปฏิบัตทิทมท่านทาอย่างนั้นเราจะาไปฆ่าเป็หมายท่านผู้ใดเป็นอะไรก็ตามอย่าไปเอาสมบัติของท่านเข้ามาเป็นสมบัติของตนคือไปฆ่าแต่นหมายตามท่านเวลาไม่เป็นไปตามนั้นแล้วมันเกิดความไม่สบายใจกําหนดพิจารณาดูปัจจุบันธรรมคือความเป็นของจิตเราเนะี่ยในขณะขณะ จิตสงบยังไงก็ให้ทราบว่ามันสงบอย่างนี้ภายในตัวของเราเองท่านสงบอย่างนั้นก็ช่างนั่นเป็นสมบัติของท่านนี่เป็นสมบัติของเราลูกก็เป็นอย่างนั้นลูกเราเป็นอย่างนี้นิสัยคนนั้นเป็นอย่างนั้นนิสัยคนนี้เป็นอย่างนี้มันไม่เหมือนกันเราจะให้เหมือนกันไปไม่ได้นิสัยของเราภาวนาเป็นอย่างนี้นิสัยท่านผู้นั้นภาวนาเป็นอย่างนั้นก็ให้ทราบไม่เท่านั้นเราอย่าไปยึดไปถือเอามาเป็นสัญญาอารมณ์แล้วบังคับจิตให้เป็นเช่นนั้นหาก็ห้เป็นไปตาม ความต้องการแล้วจะเกิดความดับล้างขึ้นมาเรืกอการเป็นเรื่องสั่งสมพิเลขึ้นมาอีกแทนที่จะแก้ีิเลหรือทำพิเลให้ระง,งับดับไปเป็นความผิดไปอยากให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เข้าใจตามหลักธรรมของพระพระทุทธเจ้าซึ่งประกาศสังวนอยู่ด้วยความจริงป็นเน็เป็นหน่วยนี่อยู่ทุกแห่งทุกคนในว่าสัว์ไม่ว่าบุคคลว่าตา้กไม้ภูเขาทั้งเรามีสติปัญญาพิจารณาไปไหนเป็นแต่ทมทั้งนั้น ถ้าใจเป็นธรรมดูอะไรมันเป็นธรรมไปหมดถ้าใจเป็นโลกดูอะไรมันก็เป็นโลกไปหมดเนี่ยเพราะมันเป็นอยู่กับใจใจเป็นสิ่งสำคัญที่วิญ่าเป็นเจ้าปัญหาเจ้าปัญหาอยู่ที่นี่ถ้าแก้ปัญหาถูกที่นี่แล้วอะไรอะไรก็ถูกไปหมดถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ภายในนี้แล้วทีาไหนก็เป็นคุณเป็นไฟไปหมดพะผููนี้พาให้เป็นไฟใจพาให้เป็นไฟใจจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากสังหลักสัดและบุคคลได้หนึ่งหนึ่งการปฏิบัติศาสนาจึงต้องมุ่งลงที่ใจ ให้ดูอาการของจิตในวันหนึ่งหนึ่งมันมีความผิดเตี่ยนแปลงไปในทางใดบ้างดูอยู่ตรงนี้มันจะระบาดประางกายทางวาจานั่นมันนอกไปแล้วมันเคลื่อนไหวไปรจางกายนี่แหละเป็นผู้สั่งงานคอยดูความเคลื่อนไหววันนี้มีความเศร้าหมองไม่ค่อยสบายเป็นเพราะอะไรจึงไม่สบายค้นหาต้นเหตุเราไม่ต้องดีใจเสียใจกับมันอาการของมันมีนมยังไงมันต้องแสดงขึ้นมาเราจะบังคับไม่ไมให้มันแสดงไม่ได้ กานแสดงขึ้นมาอย่างไรเรามีสติปัญญาเราดูตามความแสดงของมันวันนี้มีอาการเศร้าหมองปัญญาของเรามีนี่ธรรมชาติอันหนึ่งที่รู้ว่าอันนั้นเศร้าหมองนะความเศร้าหมองมันเป็นอันหนึ่งเราผู้มีสติปัญญาที่มีความรู้เป็นอันหนึ่งจึงสามารถทราบความเศร้าหมองนั้นได้นะให้ดูความเศร้าหมองมันเกิดขึ้นมาเพราะสาเหตุอะไรให้แก่สาเหตุที่มันเกิดความเศร้าหมองความเศร้าหมองนี่มันก็ลังนับไปเมื่อไม่มีสาเหตุเป็นเครื่องอุดหนุนให้มันมีความเศร้าหมองมากขึ้น ถ้ามันเศร้าหมองก็เอาความเศร้าหมองนั่นแหละเป็นเป้าหมายการพิจารณามัน,นจะเศร้าหมองไปไหนเราจะดูความเศร้าหมองนี้ด้วยความมีสติถือว่าความเศร้าหมองนั่นแหละเป็นสถานที่ทางานกําหนดดูไม่ต้องดีใจเสียใจไม่ต้องตั้งความอยากให้มันดับมันดับของมันไปเองก็เห็นด้วยผลของมันมันไม่ดับด้วยความอยากให้ดับีหลักทำเป็นอย่างนั้นให้ดูเวลามันผ่องสายขึ้นมาก็ ให้ทราบว่านี่คือความผ่องใสนี่เป็นอาการอันหนึ่งของจิตที่แสดงขึ้นมาจากการทำละผลที่เกิดขึ้นมาจากการทำละกันธรรมะระวังจิตใจของตนผลจงปรากฏขึ้นมาเป็นความผ่องใส,คว,งสความผ่องใสกับความทาสุขสบายมันแยกกันไม่ออกเมื่อปรากฏเป็นความผ่องใสขึ้นมาใจก็มีความสบายเมื่อปรากฏเป็นความเศร้ามหอมองขึ้นมาใจก็รู้สึกจะเป็นทุกข์แต่เราทราบสาเหตุไว้ทั้งสองเมื่อสาจิธรรมเป็นด้วยกันทั้งนั้นแหละ ดีก็เป็นสัจธรรมชั่วก็เป็นสัจธรรมถ้าพิจารณาเป็นสัจธรรมหากเราไม่พิจารณาเป็นสัจธรรมอ้าวละชั่วก็มาติดดีอีกนี่แต่ในการดําเนินเราต้องถือความดีถือความสุขเป็นที่ยึดเช่นเดียวกับบันไดไปเรื่อยๆเราไม่ต้องตําหนิทางดียึดไปเหมือนเราขึ้นบันไดขึ้นไปอย่าปล่อยบันไดไม่ถึงสถานที่คนปล่อดปล่อยอย่าปล่อยพยายามจับให้มั่นความดีจะมีมากน้อยอย่างไรความสงสยัยความ สงบชนีมากเพราะาะนั้นเอาสังสมให้มีนี่แหละที่หลักของใจเป็นเครื่องยึดเมื่อถึงคัานสุดท้ายแล้วเรื่องความจริงเราจะได้ทราบทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วมันเป็นความรินด้วยกันนั่นเป็นธรรมชาติของจิตที่จะรู้กันเองปล่อยวางกันเองโดยเราไม่ต้องบังคับให้ปล่อยเมื่อถึงการปล่อยแล้วเป็นอย่างนั้นถึงามถึงเวลาที่ยังไม่ปล่อยไม่ถึงเวลาที่จะปล่อยเราจะปล่อยไม่ได้ต้องอาศัยความดีเป็นหลักยึดจิตมีความผ่องใสมีความสงบเย็นนั่นแหละเป็นหลักที่ทั้งกจ เป็นทางที่ปลูกเป็นผลอันดีอยนดยนี้เป็นหลักไว้หากเป็นหากทายเรามีน,นี้อยู่แล้วเราไม่ต้องตกใจคืออันนั้นแหะเป็นเครื่องกััสนุำจิตให้เจอความผาสุกเย็นใจอูบายของกัญญาถือสิ่งที่มาสัมผัสถือสิ่งที่มาปรากฏเป็นเครื่องพิจารณา เส้นความซ่องหมองเป็นต้นความซ่องหมองเป็นจริงเส้อไม่ต้องกาแต่ทำไมมันเกิดขึ้นมาได้ไงมันเกิดขึ้นมาด้วยสาเหตุของมันที่ควรให้เกิดได้โดยที่เราเผลอมันรู้สึกว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นมาได้ไงเมื่อมันปรากฏขึ้นมาเพงทราบว่านี่มันมีสาเหตุให้เกิดแล้วท่านเราจริงไม่ต้องไปเสียใจทำไมถ้มีสาเหตุเราก็มีสาเหตุอันหนึ่งที่จะแก้มะสาเหตุของเราคือกัญญยาน่ะ ถ้าเราไม่นาสายเหยุคือปัญญาจะแก้มันแน่เราจะไม่อยากถ้ามันเกิดเชิงไงาก็ตามหรืออยากให้ดับเชิงไงาก็ตามมันก็ไม่ดับดีไม่ดีมันยิ่งจะกําเริบขึ้นไปอีกเพราะมันมีสาเหตุเป็นเครื่องหนุนกันอีกถ้ราจะให้มันดับก็ได้ยังไงเมื่อสาเหตุหมุนถ้ามันเป็นไปอยู่มันต้องเป็นไปแล้วกําเริบขึ้นเรื่อยๆนะที่จะให้ดับสาเหตุนี้คืออะไรก็คือปัญญาอ้ามันเป็นผลขึ้นมาเช่นนี้คือความสมองมันเป็นขึ้นมาได้เพราะเห็นแล้อ้าถ้าว่าเรา ค้นหาต้นเหตุมันไม่ได้เราจะดูผลของมันดูความข้าหมอน,อน,นี้มันจะไปไปแค่ไหนจะมีความเปลี่ยนแป,ปลงไปอย่างไรบ้างเพราะอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาในขณะนี้ี่ขณะก่อนหน้านี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นของกิรังถาวรมันมาปรากฏอ,อยู่ภายใน,ในใจิตใจของเราเลยนี้ปัญญาแทรกลงไปกําหนดลงไปพิจารณาลงไปถือนั้นเป็นเป้าหมายถือนั้นเป็นการเป็นสิ่งที่พิจารณาหรือเต็มเป็นงานที่ทาไม่นานนั้นก็สลายตัวลงไปนี่ พอนักสลายตัวลงไปความสว่างกระจางแจ้ง้วยความเบาใจปรากฏขึ้นมาแทนที่เพราะอะไรถึงสลายก็เพราะปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและจดจ้องมองหนูที่นั่นอาการของจิตที่จะไปส่ง,สงเสริมให้ความเศร้าหมองเกิดขึ้นมันก็มีทางเล้รลอดออกไปคิดไปสงสมขึ้นมาได้ะความเศร้าหมองนี่มันก็สลายตัวของมันลงไปนี่ความเศร้าหมองก็ดีความผ่องใสก็ดีนั้นเป็นอาการอันหนึ่งอันหนึ่งของจิตแต่ความเศร้าหมองนั้นเป็นเป็นอาการที่ ทำกิจให้ชอบช้ามให้ขุนมัวให้เป็นทุกข์ไม่ใช่ของดีจึงต้องระมัดระวังกันไห้มากตรงนี้เมื่อมันเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้จุดตัวก็จะไปเสียใจให้ทราบตามสาเหตุมันนังที่กล่าวมานี้จึงชื่อวันเราเป็นนักพิจารณาดีก็พิจารณาชั่วก็พิจารณาปัญญาใช้ได้ใช้ได้หมดทั้งทางดีทางชั่วพิปัญญาพิสูจน์ได้หมดตามไปได้หมดเพราะปัญญาเป็นเครื่องใช้ สิ <tong> ่งที่เราไม่ต้องการเมื่อปัญญาแทรกเข้าไปตรงนั้นมันก็ปรากฏเป็นผลขึ้นมาได้ดังที่ว่าความไม่สบายใจเป็นต้นกําหน,นดตูความไม่สบายมันเกิดมากาก่ไหนใครเป็นพ่อเป็นแม่ของความไม่สบายนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงไม่มีมสาเหตุมันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันต้องมันต้องมีสาเหตุนะค้นลงที่น,นั่นอย่าไปหมุนที่อื่นอย่าไปคิดที่อื่นอย่าไปตั้งความหมายอย่าไปตั้งความหวังอยากให้มันดับมันหายไปแตนนั้นไม่เกิดประโยชน์จำผิดขังนักปฏิจจามปิทุกขังี่ ปัญนาเมื่อไม่สมหวังนี้นมันจะเกิดทุกข์เพราะไม่ใช่ทางที่จะส่งเสริมสุขให้เกิดขึ้นมาให้เจริญยิ่งขึ้นแต่มันเป็นการเสริมทุกข์ทปความปรถนานั้นนี่มันต้องให้พิจรารณาแก้จิตแก่อยู่ตรงนี้แหละพิจารณาอาการของจิตมันมีอาการอยู่ตลอดเวลาคิดนั้นคิดนี้ปัญญาก็ค่อยสอดแทรกคอยสังเกตด,ดูอยู่เสมอปัญญาก็ ทันเรกว่าเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นความจริงซึ่งแต่ละอย่างอย่างไม่ว่าดีว่าชั่วเป็นความจริงด้วยกันปัญญามีหน้าที่จะพิสูจน์ดีชั่วเหล่านี้เพราะดีชัว่วนี้มันเข้าไปเกี่ยวข้องกับจิตดีก็เป็นเครื่องระเสริฐจิตชั่วก็เป็นเครื่องไปกดขี่บังคับหรือไปทางานจิตใจปัญญาเป็นเครื่องถอดเครื่องถอนสิ่งที่เป็นภัยนั้นออกและจิตก็ค่อยเด่นขึ้นมาโดยลำดับลันหมด นักภาวนาต้องตั้งหน้าพิจารณาให้รู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาอย่าไปหวังผลกับสิ่งนั้นๆโดยที่ลืมทํามามันจะตั้งอยู่ลายกับให้มันตั้งเราจะไปปรารถนาจะไปเอาอะไรไปแทรกมันอีกให้ดูดูมัน จมันสงบของมันเองเพราะใจมีต้องการสงบอยู่แล้วเป็นแต่เพียงว่ามีสิ่งรบกวนม่ให้ันสงบมันตึ้งหาความสงบไม่ได้ท่องเที่ยวอยู่ภายในขันนี่ถ้าก็าความไม่สะดวกปรากฏขึ้นภายในใจอยากคิดออต่ปาข้างนอกอยากไปหลังโน่นหลังนี้มันจะเป็นเครื่องหลอกก็อีกให้เป็นการเสริมความไม่สบายใจนี้ขึ้นอีกรู้อยู่ภายในขันรูป คือกายของเราทุกส่วนทันนี้ก็รูปมันก็เป็นรูปตั้งแต่บันเกิดมาเนี่ยจะให้มันเป็นอะไรอีกเนี่ยเทศนาความสุขความทุกข์ความไม่เฉยมันก็เกิดกระดับข้องมาสับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆขับเปลี่ยนบนเรียนกันไปกันมาอย่างนี้ตั้งแต่วันเราเกิดมาในทางร่างกายก็ดีในทางจิตใจก็เช่นเดียวกันคือเทศนานี้มีได้ทั้งทางจิตและทางกาย สัญญาความจำก็จำไปอยู่านนั้นน่ะจำอยู่ตลอดเวลาจำได้หา,ายใจจำได้หา,ายใจเอาสาระกานสาราน,นกับมันได้ขันยินยันในลักษณะอาการของมันมีความเกิดความหนักอนุกอย่างนั้นอาจจะไปถืออะไรกับสิ่งเหล่านี้แต่อาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์เป็นเครื่องพิจารณาเป็นหินลากกรรมยาใจของเราก็มีความโปร่งใสเพราะใจไม่ใช่ขันี์ ใจเป็นใจรู้เป็นรู้เราจะเห็นได้ชัดก็ตอนเมื่อจิตมันปล่อยขันแล้วัทุกขันเลยเราจะบังคับให้เป็นอันเดียวกันได้ยังไงเมื่อจิตก็เป็นจิตขันก็เป็นขันมันขาดจากกันอย่างกระจากใจอย่างนี้เราจะไปว่าอันเดียวกันได้ยังไงนี่เป็นสิิงที่เราพูดกันได้อย่างเป็นปากสำหรับผู้รู้แล้วกันยังไง